มหาศึกล้างพิภพ swallowedstar
ตอนที่เก้าร้อยสามสิบห้าสมบัติของหมาป่าสวรรค์เทียนหลาง บนบัลลังก์น้ำแข็งหมาป่าสวรรค์เทียนหลางมองลงมาที่หลัวเฟิงด้วยรอยยิ้มและพูดด้วยเสียงที่ดังก้องไปทั่วห้องโถงคิดว่าเจ้าเองก็น่าจะพอเดาได้กระมัง เหตุที่ข้าต้องการพบกับเจ้านั่นเพราะข้าต้องการอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายจักรวาลเสมือนผ่านบัญชีแบบไม่ระบุตัวตนจากเจ้ายังไงล่ะ เจ้าน่าจะเข้าใจดีการที่ข้าต้องมาติดอยู่ในนี้ผ่านช่วงเวลามาอย่างยาวนานมันน่าเศร้ามากเพียงใด คุณมาจากเผ่าพันธุ์ปีศาจส่วนผมก็มาจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลัวเฟิงเงยหน้ามองเทียนหลางบนบัลลังก์ขณะกล่าวพึงทราบว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเราต่างก็เป็นศัตรูกันและเครือข่ายจักรวาลเสมือนก็มิอาจยอมรับจิตสำนึกของคุณไม่ว่าอย่างไรคุณก็ไม่อาจเชื่อมต่อเข้าสู่จักรวาลเสมือนได้เลยต่อให้คุณใช้บัญชีแบบไม่ระบุตัวตนก็ตาม เชื้อชาติหรือเผ่าพันธุ์ที่ต่างกันย่อมต้องมีความแตกต่างโดยพื้นฐานในแง่ของจิตสำนึกและจิตวิญญาณเป็นธรรมชาติและเครือข่ายจักรวาลเสมือนก็เป็นเทคโนโลยีการติดต่อสื่อสารชั้นสูงของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวกมากที่สุด ดังนั้นเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาลต่างก็อาศัยเครือข่ายจักรวาลเสมือนเพื่อติดต่อสื่อสารข้ามจักรวาลและเพราะเหตุนี้จึงทำให้บรรดาเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกับเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยเฉพาะเผ่าปีศาจเผ่าจักรกลและเผ่าพันธุ์แมลงจะไม่สามารถเชื่อมต่อเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนได้เลย ถึงแม้จะมีบางเผ่าพันธุ์ที่สามารถเชื่อมต่อได้แต่พวกเขาก็จะต้องถูกจำกัดสิทธิการใช้งานและต้องถูกจับตามองอย่างเข้มงวด ยกตัวอย่างเช่นเนตรสีเงินก่อนหน้านี้ที่เป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบพิเศษแม้จะเชื่อมต่อเข้าสู่จักรวาลเสมือนได้แต่ก็ต้องถูกจำกัดสิทธิ์ในการใช้งานและต้องถูกจับตาดูอย่างเข้มงวดเช่นกัน ข้าเข้าใจดวงตาสีเขียวหยกของหมาป่าสวรรค์เทียนหลางมองไปที่หลัวเฟิงถึงแม้ข้าจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้แต่ข้าก็ยังมีทาสรับใช้อยู่สองคนที่สามารถใช้ได้ พวกมันมาจากเผ่าพันธุ์ที่เป็นพันธมิตรกับเผ่ามนุษย์ของเจ้าข้าคิดว่าพวกมันคงมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าใช้งานเครือข่ายจักรวาลเสมือนได้อย่างไร้ข้อกังขา แล้วอุปกรณ์เชื่อมต่อก่อนหน้านี้ของพวกเขาทั้งสองหายไปไหนหลัวเฟิงถาม บรรดาสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับเผ่าพันธุ์มนุษย์เหล่านี้จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองสามารถเข้าใช้งานจักรวาลเสมือนได้ เนื่องจากเครือข่ายจักรวาลเสมือนของเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้อย่างครบครัน ดังนั้นหลัวเฟิงจึงคิดว่าพวกเขาน่าจะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายด้วยบัญชีแบบไม่ระบุตัวตนอยู่ด้วย มีเหตุผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นและถูกตรวจพบโดยระบบจึงทำให้บัญชีถูกระงับสิทธิ์ไปเทียนหลางเอ่ยตอบเสียงแผ่ว คิดไว้ไม่ผิดหลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ในจักรวาลเสมือนถึงแม้บรรดาศัตรูจากเผ่าพันธุ์ต่างๆจะพยายามกันอย่างเต็มที่เพื่อควบคุมเหล่าทาสที่เป็นมนุษย์หรือทาสรับใช้ต่างเผ่าภายในกลุ่มพันธมิตรมหาสหภาพแต่การตรวจสอบจากระบบภายในจักรวาลเสมือนนั้นมีความเข้มงวดเป็นอย่างมาก ระบบจะค้นหาติดตามจากเบาะแสไม่ว่าจะพยายามปกปิดตัวตนหรือปิดบังเอาไว้มากน้อยเพียงใดเมื่อมีการตรวจพบเป้าหมายบรรดาทาสที่ถูกควบคุมเหล่านั้นจะถูกตัดสิทธิ์ในการเชื่อมต่อบัญชีที่ใช้จะถูกระงับและเจ้าหน้าที่จากทางสมาพันธ์จะติดตามเบาะแสจากพิกัดล่าสุดที่มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายเพื่อคุมตัวมาไต่สวน เพราะเหตุนี้จึงทำให้บรรดาเหล่าสายลับจำนวนนับไม่ถ้วนถูกสังหารแต่กระนั้นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงทั้งห้ายังคงพยายามทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่อสร้างเครือข่ายข่าวกรองต่างๆขึ้นมาอย่างลับๆผ่านเครือข่ายจักรวาลเสมือนอย่างต่อเนื่อง ผมไม่มีบัญชีเชื่อมต่อแบบไม่ระบุตัวตนหลงเหลืออยู่อีกแล้วหลัวเฟิงส่ายหัว วาจาโป้ปดเช่นนี้เจ้านำไปพูดกับผู้อื่นเถอะ เผ่าพันธุ์ปีศาจของข้าต่อสู้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้ามานานแล้วข้าจะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไรดวงตาสีเขียวของเทียนหลางบนบัลลังก์น้ำแข็งจับจ้องไปที่หลัวเฟิงเจ้าสามารถสร้างอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายขึ้นมาใหม่ได้จากระบบปัญญาประดิษฐ์อันชาญฉลาดที่เจ้าพกติดตัวอยู่ สิ่งสำคัญคือบัญชีที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่เครือข่ายได้เท่านั้นและด้วยภูมิหลังของเจ้าแล้ว คิดว่าเจ้าสามารถสมัครบัญชีใหม่แบบไม่ระบุตัวตนในจักรวาลเสมือนได้ไม่ยากกระมัง เทียนหลางเผยรอยยิ้มเล็กน้อย ไม่ต้องห่วงข้าจะไม่ทำให้เจ้าลำบาก เจ้าเองก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วเครือข่ายข่าวกรองของเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาลเสมือนนั้นมีจำนวนนับไม่ถ้วน ถึงแม้พวกมันจะถูกตรวจพบและถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เกิดการสูญเสียอย่างใหญ่หลวงแต่กระนั้นบรรดาเผ่าพันธุ์ต่างๆเหล่านั้นก็ยังคงพยายามลอบก่อตั้งหน่วยข่าวกรองของตนเองขึ้นมาอย่างลับๆพูดถึงตรงนี้เทียนหลางมองไปที่หลัวเฟิงและกล่าวต่อว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้เพิ่มค่าเข้าไปอีกคนคงไม่แตกต่างกระมัง หลัวเฟิงยืนครุ่นคิดขณะรับฟังก่อนจะจ้องมองขึ้นไปบนบัลลังก์คุณคิดที่จะติดต่อไปยังเผ่าปีศาจเพื่อมาช่วยคุณออกจากที่นี่งั้นหรือ เทียนหลางรีตามองหลัวเฟิง เฮ้อเขาถอนหายใจเฮือกหนึ่งและกล่าวขึ้นว่าปิดบังไปมันก็ไร้ประโยชน์ถูกต้องข้าต้องการออกจากที่นี่ถึงจะไม่ค่อยมั่นใจว่าหน่วยข่าวกรองที่ข้ารู้จักเมื่อหลายปีก่อนยังคงอยู่อีกหรือไม่แต่ข้าก็ยังต้องการที่จะเสี่ยง หลัวเฟิงเผยรอยยิ้มที่มุมปากคุณคิดว่าผมจะช่วยศัตรูต่างเผ่าเช่นคุณงั้นหรือ เข้าใจผิดแล้วเรียกว่าข้อตกลงจะดีกว่าเทียนหลางยิ้ม บัญชีที่ใช้เชื่อมต่อเข้าสู่เครือข่ายจักรวาลเสมือนแบบไม่ระบุตัวตนหากอยู่ในโลกภายนอกมันหาซื้อได้ไม่ยาก ดังนั้นการขายบัญชีให้แก่ข้าจึงไม่ถือเป็นเรื่องผิดนอกจากนี้เจ้าเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำของข้าสิ่งเดียวที่เจ้ากระทำคือการขายมันให้กับข้าเพียงเท่านั้น เรื่องแบบนี้มันถือเป็นเรื่องปกติมากมีบัญชีจำนวนนับไม่ถ้วนที่ถูกซื้อขายกันในเผ่ามนุษย์ทุกวิวันบางเผ่าพันธุ์มีการลักลอบซื้อขายกันอย่างลับๆเลยด้วยซ้ำหลัวเฟิงจ้องมองไปที่เทียนหลาง สิ่งที่เทียนหลางพูดนั้นถูกต้องจริงๆการซื้อขายบัญชีเชื่อมต่อเครือข่ายจักรวาลเสมือนในโลกภายนอกถือเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก ไม่ต้องห่วงข้าไม่เอาเปรียบเจ้าเด็ดขาดเทียนหลางยิ้มข้ายินดีมอบสมบัติล้ำค่าให้กับเจ้าเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยน สมบัติล้ำค่าหลัวเฟิงเลิกคิ้วขณะจ้องมองไปที่เทียนหลางช่างใจกว้างมากจริงๆเทียนหลางหงายกรงเล็บขึ้นเล็กน้อยและแท่งหินสีดำพลันปรากฏขึ้น มีรูปสลักอันงดงามอยู่ตรงบริเวณส่วนปลายทั้งสองด้านของแท่งหินดูผิวเผินมันดูเหมือนเป็นงานศิลปะมากกว่าอาวุธทว่าพลังงานที่กำจายออกมาได้แผ่ออกไปทั่วทั้งห้องโถงอย่างเป็นธรรมชาติ สมบัติชิ้นนี้แลกกับอุปกรณ์เชื่อมต่อพร้อมบัญชีแบบไม่ระบุตัวตนเทียนหลางพลันพูดขึ้น เขาพยายามเฝ้าดูปฏิกิริยาตอบสนองจากหลัวเฟิงแต่หลัวเฟิงกลับยังคงนิ่งเงียบ ในเผ่ามนุษย์เจ้าสามารถซื้ออุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายเหล่านี้ได้มากเท่าที่เจ้าต้องการตอนนี้เจ้าแค่ขายให้ข้าเพียงแค่ชิ้นเดียวเทียนหลางอธิบายเจ้าเองก็ติดอยู่ในเรือนจำแห่งนี้เช่นเดียวกับข้าเจ้าน่าจะเข้าใจดีสิ่งเดียวที่ข้าต้องการก็คือการได้ออกจากที่นี่ยิ่งไปกว่านั้นข้าเป็นแค่ตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิเท่านั้น ต่อให้ข้าเป็นอิสระมันก็หาได้เป็นภัยคุกคามต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างพวกเจ้าได้ อันที่จริงอย่าว่าแต่ตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิเลย ต่อให้ระดับอัศวินจักรวาลก็ไม่ควรค่าให้กล่าวถึง ผมไม่ตกลงหลัวเฟิงกล่าวพร้อมกับส่ายศีรษะเล็กน้อย ว่าไงนะเทียนหลางลุกพรวดขึ้นทันทีแรงกดดันกำจายไปทั่วทาสรับใช้ทั้งห้าพลันปรากฏขึ้นก่อนจะถลึงตามองหลัวเฟิงภายในห้อง หลัวเฟิงสีหน้าไม่แปรเปลี่ยนดวงตายังคงจับจ้องไปที่เทียนหลางขณะส่ายศีรษะเล็กน้อยพลางกล่าวเน้นทีละคำ ผมไม่ตกลง อันที่จริงหลัวเฟิงไม่ได้คิดอะไรมากตามที่เทียนหลางเข้าใจ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ยังมีสิ่งมีชีวิตต่างเผ่าร่วมมือกันทำธุรกิจประเภทนี้อยู่ไม่น้อย ลำพังแค่อุปกรณ์พร้อมบัญชีเชื่อมต่อแบบไม่ระบุตัวตนเพียงแค่หนึ่งบัญชีหลัวเฟิงหาได้แยแสไม่ภายใต้สถานการณ์พิเศษเฉกเช่นนี้สิ่งเดียวที่เขาสนใจจริงๆคือผลตอบแทนอันล้ำค่ามากกว่า ถ้าสมบัติหนึ่งชิ้นยังไม่เพียงพอ เช่นนั้นเทียนหลางกัดฟันแน่น ข้าจะมอบสมบัติชิ้นที่ข้าใช้อยู่ให้กับเจ้าเพิ่มอีกชิ้นเขาจ้องไปที่หลัวเฟิงด้วยความขุ่นเคือง สมบัติสองชิ้นแลกกับอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายเพียงแค่ชิ้นเดียวที่มีราคาถูกมากหากอยู่ในโลกภายนอก นี่คือข้อเสนอที่มากที่สุดที่ข้าจะให้ได้แล้ว เจ้าควรพอใจต่อให้เข้าไปสำรวจในพื้นที่ลับของจักรวาลก็ไม่อาจได้สมบัติสองชิ้นมาอย่างง่ายดายเช่นนี้ หลัวเฟิงเงยหน้ามองเทียนหลังที่กำลังโกรธเกรี้ยวและกล่าวอย่างแผ่วเบาเสียใจด้วยจริงๆผมต้องขอปฏิเสธ ว่าไงนะเทียนหลังสะดุ้งหยงนี่เจ้ารู้หรือไม่ว่าสมบัติทั้งสองชิ้นนี้มันล้ำค่ามากเพียงใด ยิ่งอยู่ในเรือนจำเยือกแข็งแห่งนี้สมบัติยิ่งหาได้ยากมากแม้แต่จักรพรรดิไร้เทียมทานเช่นข้าหรือเนตรสีเงินก็มีอยู่คนละไม่เกินสามชิ้นเท่านั้น ข้าเก็บชิ้นที่สำคัญและเหมาะกับข้ามากที่สุดเอาไว้เพียงเท่านั้น ส่วนอีกสองชิ้นที่เหลือข้าส่งมอบให้กับเจ้าแต่เจ้ากลับปฏิเสธน้ำใจจากข้าผู้นี้กล้าดียังไงเทียนหลางคำรามลั่น ด้วยสมบัติทั้งสองชิ้นนี้ข้าสามารถใช้ว่าจ้างผู้แกร่งกล้าระดับอัศวินจักรวาลมาสังหารเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้เลย แต่กระนั้นข้ามิได้ต้องการให้เจ้าทำเรื่องที่ผิดต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเจ้าสิ่งเดียวที่ข้าต้องการนั่นก็คืออุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายพร้อมบัญชีแบบไม่ระบุตัวตนจากเจ้าเพียงเท่านั้น ข้าจะถามเจ้าอีกครั้งดวงตาของเทียนหลางเฉียบคมราวกับใบมีดขณะมองไปที่หลัวเฟิง เจ้าจะตอบรับข้อเสนอจากข้าหรือไม่ หลัวเฟิงส่ายศีรษะไม่ตกลง ดวงตาสีเขียวหยกของเทียนหลางเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งทันที คลื่น แรงกดดันภายในตำหนักพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน หมาป่าสวรรค์เทียนหลางหายไปจากบัลลังก์น้ำแข็งทันทีในขณะที่หลัวเฟิงเองก็กางปีกออกและกลายเป็นลำแสงเคลื่อนที่ออกไปโดยมีลูกปัดสีดำห้าสิบสองลูกปรากฏขึ้นบนฝ่ามือ ฟืบ ร่างของหมาป่าสวรรค์เทียนหลางมาปรากฏตัวตรงบริเวณที่หลัวเฟิงอยู่พร้อมกับตวัดกรงเล็บฟันฉับไปในความว่างเปล่า และเห็นเงาร่างของหลัวเฟิงยืนห่างออกไปไกลเทียนหลางรู้สึกตกตะลึงในใจ ลูกปัดสีดำทั้งห้าสิบสองลูกร่องลอยอยู่บนฝ่ามือหลัวเฟิงเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่าคุณคิดจะผิดสัญญาที่เคยให้ไว้กับผู้คนในเรือนจำเยือกแข็งแห่งนี้งั้นหรือ เฮ้อแลกกับการเป็นอิสระต่อให้ต้องทำมากกว่านี้ยังไงมันก็คุ้ม หมาป่าสวรรค์เทียนหลางกัดฟันกล่าวด้วยเสียงที่แหบแห้งในลำคอเผยให้เห็นคมเขี้ยวที่แหลมคมรอยแผลเป็นบนใบหน้าบิดเบี้ยวไปมาดูน่าเกลียดขณะจ้องมองหลัวเฟิง มันก็จริง แต่ถ้าไม่มีผมคุณก็ไม่อาจใช้งานบัญชีเชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนได้เลยต่อให้คุณชิงเอาอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายในแหวนของผมไปมันก็ไร้ความหมายหลัวเฟิงมองดูลูกปัดสีดำห้าสิบสองลูกบนฝ่ามือของเขายิ่งไปกว่านั้นเกรงว่าคุณเองก็ไม่อาจสังหารผมได้ แม้แต่เนตรสีเงินที่เชี่ยวชาญกฎการกำเนิดเวลาก็ยังทำอะไรผมไม่ได้สำหรับคุณหลัวเฟิงจ้องไปที่เทียนหลางข้อได้เปรียบของคุณคือคุณเชี่ยวชาญกฎการกำเนิดอวกาศ แต่ความเร็วของผมมีมากกว่าคุณเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วคุณจะทำอะไรผมได้ จิตสังหารของเทียนหลางเพิ่มสูงขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าทว่าหลัวเฟิงกลับปฏิบัติต่อเขาอย่างเมินเฉย ทั้งสองต่างจ้องมองกันจากระยะไกล ประเสริฐเทียนหลางกล่าวขึ้นเสียงขรึมช่างหาญกล้ายิ่งนัก ข้าพนันได้เลยว่าสถานะในเผ่าพันธุ์ของเจ้าคงไม่ธรรมดา หากอยู่ในโลกภายนอกเจ้าคงหาสมบัติได้ง่ายกว่าอยู่ในเรือนจำเยือกแข็งแห่งนี้มากนักไม่แปลกที่สมบัติสองชิ้นนี้ไม่อาจดึงดูดความสนใจจากเจ้าได้ พูดถึงตรงนี้เทียนหลางเงียบไปครู่หนึ่งก่อนกล่าวต่อว่าเช่นนั้นข้าจะมอบสมบัติที่สำคัญที่สุดของข้าให้เจ้า หืมหลัวเฟิงตกตะลึงอยู่ภายใน เทียนหลางผู้นี้มีสมบัติที่ล้ำค่ามากกว่านี้อยู่อีกงั้นหรือ สมบัติสองชิ้นนี้ข้าคงให้เจ้าไม่ได้แต่ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้าแทนเทียนหลางกล่าวขณะที่เขาจ้องมองไปที่หลัวเฟิงมันเป็นสิ่งที่แม้แต่ระดับอัศวินจักรวาลก็ยังต้องต่อสู้แย่งชิงกันเพื่อให้ได้มาครอบครองข้าสังหารคนผู้หนึ่งภายในนี้เมื่อนานมาแล้วและพบมันโดยบังเอิญ มันเป็นสมบัติแบบไหนถึงดูลึกลับขนาดนี้อย่าบอกนะว่ามันเป็นสมบัติในตำนานผมไม่เชื่อหรอกหลัวเฟิงยิ้มเยาะ มันไม่ใช่อยู่แล้วสมบัติในตำนานเป็นสิ่งที่หาได้ยาก หากมันปรากฏขึ้นแม้แต่อัศวินจักรวาลก็ยังต้องคลั่งแม้ว่าสิ่งนี้จะไม่ใช่สมบัติในตำนานแต่มูลค่าของมันก็มีอาจนำมาเทียบได้ กรงเล็บของเทียนหลางหงายขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นแผ่นศิลารูปหกเหลี่ยมขนาดเท่าฝ่ามือมนุษย์ปรากฏขึ้น บนนั้นมีรูปสัตว์ร้ายตัวหนึ่งยืนคำรามอยู่ เมื่อหลัวเฟิงเหลือบไปเห็นรูปสัตว์ร้ายที่สลักอยู่บนนั้นมันทำให้หัวใจของเขาถึงกับสั่นสะท้าน หลัวเฟิงเคยเห็นสัตว์ประหลาดมาแล้วมากมายหลายชนิดดังเช่นภาพสัตว์ร้ายที่เห็นบนอนุสรณ์เก้าจักรวาลหรือเทพสัตว์ร้ายในทวีปธารโลหิตแต่ภาพสัตว์ร้ายตัวนี้ มันกระตุ้นความรู้สึกพิเศษบางอย่างในตัวหลัวเฟิง มันคืออะไรก็แค่แผ่นศิลาธรรมดาธรรมดาเท่านั้นมันไม่มีกลิ่นอายทรงพลังเลยด้วยซ้ำอย่างมากรูปลักษณ์ภายนอกก็พิเศษนิดหน่อยจะถือเป็นสมบัติได้อย่างไรหลัวเฟิงยิ้มเยาะ แค่แผ่พลังงานวิญญาณเข้าไปตรวจสอบแล้วเจ้าจะรู้เองเทียนหลางจ้องมองไปที่หลัวเฟิงนี่คือศิลาคำสั่งสืบทอดมรดกของนิกายเทพบรรพกาลที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังมากที่สุดในจักรวาล โดยธรรมชาติแล้วมันล้ำค่ายิ่งกว่าสมบัติอัคโข ตอนที่ เก้าร้อยสามสิบหก ครุ่นคิดคำนวณ องค์กรที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังมากที่สุดในจักรวาลหลัวเฟิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนิกายเทพบรรพกาลนี้เลย แต่ศิลาหกเหลี่ยมชิ้นนี้ส่งผลต่อเขาเป็นอย่างมาก ขอผมดูหน่อยหลัวเฟิงกล่าวพลางยื่นมือออกไป เจ้าสามารถใช้พลังวิญญาณตรวจสอบดูได้เทียนหลางมองไปที่หลัวเฟิงขณะกล่าวสำหรับศิลาสืบทอดมรดกชิ้นนี้ หากพวกเรายังไม่บรรลุข้อตกลงปล่อยให้มันอยู่กับข้าจะดีกว่าข้าจะถือมันไว้เพื่อให้เจ้าสามารถแผ่พลังงานวิญญาณแทรกซึมเข้าไปตรวจสอบได้สะดวก หลัวเฟิงเผยรอยยิ้มที่มุมปากช่างระวังตัวมากจริงๆมนุษย์อย่างพวกเจ้าเต็มไปด้วยกลอุบายนับไม่ถ้วนข้าต้องปลอดภัยไว้ก่อนเป็นธรรมดาเลิกพูดมากได้แล้วหากเจ้าต้องการตรวจสอบก็จงเร่งมือเข้าเทียนหลางเร่งเร้า หลัวเฟิงจ้องเขม็งไปที่แผ่นศิลาหกเหลี่ยมทันใดนั้นพลังงานวิญญาณไร้ลักษณ์ก็ร่องลอยออกมาและแทรกซึมเข้าสู่ในแผ่นศิลาหกเหลี่ยมบนกรงเบล็บของเทียนหลางอย่างรวดเร็วทันทีที่พลังงานวิญญาณแทรกซึมเข้าสู่ภายในหลัวเฟิงรู้สึกราวกับตัวเองได้เข้าสู่ดินแดนอันเก่าแก่โบราณ หากมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่สืบทอดพร้อมศิลาชิ้นนี้จะมีโอกาสได้รับสืบทอดมรดกของเทพสัตว์ร้ายพิกัดจักรวาลของพื้นที่สืบทอดมรดกคือ ข้อมูลต่างๆหลั่งไหลเข้าสู่จิตสำนึกของหลัวเฟิงรายละเอียดระบุว่าแผ่นศิลาหกเหลี่ยมชิ้นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการหลอมรวมกฎการกำเนิดดินและอวกาศซึ่งเป็นศิลาคำสั่งสืบทอดมรดกของเทพสัตว์ร้าย สิ่งนี้ทำให้หลัวเฟิงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเนื่องจากเขาฝึกฝนการหลอมรวมระหว่างกฎการกำเนิดทองและกฎการกำเนิดอวกาศในวิธีของเทพสัตว์ร้าย เจ้าคงเห็นแล้ว ทีนี้คงตัดสินใจได้แล้วกระมังหมาป่าสวรรค์เทียนหลางเอ่ยถามหลัวเฟิง ขอเวลาให้ผมไตร่ตรองอย่างละเอียดหลัวเฟิงตอบ ได้เจ้าคิดให้ดีไม่ต้องรีบร้อนข้ารอได้สบายมาก หมาป่าสวรรค์เทียนหลางมองไปที่หลัวเฟิงอย่างมีความหวัง ภายในห้องโถงถึงแม้หลัวเฟิงจะยืนขมวดคิ้วอยู่ทว่าอันที่จริงเขาได้ส่งเส้นใยแห่งจิตสำนึกเชื่อมต่อเข้าสู่จักรวาลเสมือนแล้ว ห้องทำงานในคฤหาสน์ของหลัวเฟิงภายในจักรวาลเสมือน หลัวเฟิงเริ่มค้นหาข้อมูลที่จำเป็นในคอมพิวเตอร์โดยเริ่มจากข้อมูลของนิกายที่เทียนหลางกล่าวถึง ภายหลังจากที่หลัวเฟิงประสบความสำเร็จในการผ่านภูเขาธงเทียนปฐมภูมิในระดับผู้ครองดาวไปได้อำนาจการเข้าถึงข้อมูลของเขาจึงเพิ่มสูงขึ้น หืมดวงตาของหลัวเฟิงทอประกายหน้าจอมีข้อมูลเกี่ยวกับนิกายเทพบรรพกาลปรากฏขึ้นหลัวเฟิงเริ่มศึกษาข้อมูลต่างๆนิกายเทพบรรพกาล องค์กรที่ทรงพลังและเก่าแก่มากที่สุดถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคก่อนกำเนิดจักรวาล มีสมาชิกระดับสูงภายในนิกายคือ เทพโบราณในตำนานทั้งสาม แปดเทพสัตว์ร้าย เจ็ดสิบสองแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์และทูตสวรรค์อีก สามพัน ตนตามลำดับซึ่งเป็นจำนวนคงที่ของสมาชิกผู้แกร่งกล้าทรงพลังตลอดกาลภายในนิกายที่กำหนดเอาไว้แน่นอนในแต่ละตำแหน่ง แม้ว่าจะมีผู้สมัครเข้าทดสอบมากมายทว่าสำหรับตำแหน่งแปดเทพสัตว์ร้ายมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถดำรงตำแหน่งเทพสัตว์ร้ายได้ เว้นแต่เทพสัตว์ร้ายตนเดิมจะดับสูญมิฉะนั้นคงเป็นไปไม่ได้เลยที่เทพสัตว์ร้ายตนใหม่จะขึ้นดำรงตำแหน่งแทนได้ และกฎเดียวกันนี้ก็ใช้กับตำแหน่งเจ็ดสิบสองแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์และทูตสวรรค์ทั้ง สามพัน คนด้วยเช่นกัน มรดกของนิกายเทพบรรพกาลมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามประเภท หนึ่ง คือมรดกของทูตสวรรค์ สอง คือมรดกของแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์และประเภทที่สามคือมรดกของเทพสัตว์ร้าย การได้รับมรดกของเทพสัตว์ร้ายนั้นถือเป็นการสืบทอดที่แข็งแกร่งมากที่สุดบรรดาเทพสัตว์ร้ายผู้ยิ่งใหญ่ทั้งแปดต่างก็เป็นปรมาจารย์ที่ทรงพลัง ท่ามกลางสิ่งมีชีวิตหลายพันล้านที่ฝึกฝนตามวิถีของเทพสัตว์ร้ายในจักรวาลอันกว้างใหญ่บางคนถึงกับได้รับมรดกและฝึกตนจนไปถึงระดับที่เทียบได้กับเทพสัตว์ร้ายอย่างแท้จริงแต่กระนั้นบรรดาผู้สืบทอดก็มิอาจขึ้นดำรงตำแหน่งเทพสัตว์ร้ายได้เว้นแต่เทพสัตว์ร้ายตนเดิมที่พวกเขาติดตามในวิถีแห่งการฝึกตนจะดับสูญ เมื่อได้รับการสืบทอดจากนิกายเทพบรรพกาลด้วยสถานะอันทรงเกียรติในแต่ละตำแหน่งสามารถช่วยให้ความแข็งแกร่งทะยานสูงขึ้นได้และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ในแต่ละตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเทพสัตว์ร้ายแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์และทูตสวรรค์จึงมีที่ว่างเพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น นิกายเทพบรรพกาลมีสมาชิกอยู่ไม่มากจึงไม่ได้มีอาณาเขตขนาดใหญ่ พวกเขาเป็นนิกายที่เปิดกว้างและไม่ข้องเกี่ยวกับสงครามข้ามเผ่าพันธุ์รวมไปถึงการต่อสู้แย่งชิงอำนาจและผลประโยชน์ใดๆเนื่องจากบรรดาเหล่ายอดฝีมือภายในนิกายนอกเหนือจากเทพโบราณในตำนานทั้งสามแล้วเทพสัตว์ร้ายทั้งแปด เจ็ดสิบสองแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์และทูตสวรรค์ทั้ง สามพัน ตนล้วนกระจัดกระจายอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์หลายพันล้านกลุ่มในจักรวาล มรดกของทูตสวรรค์มรดกของแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์และมรดกของเทพสัตว์ร้ายที่อยู่ระดับสูงสุด ส่วนมรดกที่มีสถานะต่ำสุดคือมรดกของทูตสวรรค์และคริสตัลสืบทอดในตำแหน่งนี้ที่บรรดาเหล่าผู้แกร่งกล้าค้นพบมักจะล่องลอยไปทั่วทั้งจักรวาลส่งผลให้สิ่งมีชีวิตทุกประเภทมีโอกาสได้รับการสืบทอดมรดก อย่างไรก็ตามสมาชิกของนิกายมีเฉพาะผู้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติเท่านั้นส่วนผู้ที่ได้มรดกไม่ถือเป็นสมาชิกของนิกายเทพบรรพกาลถึงแม้จะฝึกฝนจนบรรลุผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ก็ตาม สำหรับพื้นที่สืบทอดมรดกของทูตสวรรค์และแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์ล้วนกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ลับต่างๆของจักรวาลส่วนพื้นที่สืบทอดมรดกเทพสัตว์ร้ายนั้นจะได้รับการควบคุมและปกป้องโดยนิกายเทพบรรพกาลต้องใช้ศิลาคำสั่งสืบทอดมรดกของเทพสัตว์ร้ายในการเข้าสู่พื้นที่มรดก ศิลาคำสั่งสืบทอดแบ่งตามรูปแบบการหลอมรวมกฎการกำเนิดระดับสูงและกฎการกำเนิดพื้นฐานเข้าด้วยกันนั่นก็คือกฎการกำเนิดเวลากฎการกำเนิดอวกาศกฎการกำเนิดทองกฎการกำเนิดไม้กฎการกำเนิดดินกฎการกำเนิดแสงกฎการกำเนิดลมและสายฟ้า ซึ่งเป็นตัวแทนในวิธีของแปดเทพสัตว์ร้าย หากค้นพบคำสั่งสืบทอดสามารถเก็บไว้เองหรือสามารถนำมาแลกกับสมบัติที่มีมูลค่าไม่ด้อยไปกว่ากันหรือสามารถใช้แลกเปลี่ยนเป็นคำสั่งสืบทอดประเภทอื่นได้เช่นกันนี่คือข้อกำหนดที่สามารถกระทำได้ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ ดวงตาของหลัวเฟิงทอประกายหลังจากได้อ่านข้อมูลทั้งหมดนี้เขาตระหนักได้ว่านิกายเทพบรรพกาลนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดแม้จะมีสมาชิกอยู่ไม่มากก็ตาม เทพโบราณทั้งสามและเทพสัตว์ร้ายทั้งแปดงั้นหรือหลัวเฟิงพึมพำเทพโบราณจะทรงพลังขนาดไหนกันนะบางทีคงมีพลังพอๆกับท่านอาจารย์สัวชานเคอเลยก็ได้ไม่งั้นคงไม่อาจขึ้นชื่อว่าเป็นองค์กรที่ทรงพลังมากที่สุดในจักรวาลได้เช่นนี้ นี่คือกลยุทธ์ระดับสูงตามหลักในตำราพิชัยสงครามของชาวจีนนิกายเทพบรรพกาลนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆพวกเขามีจำนวนสมาชิกไม่มากนักแต่ก็ทรงพลังเกินหกเผ่าพันธุ์ชั้นสูงไปแล้ว เราสามารถแลกเปลี่ยนคำสั่งสืบทอดนี้กับคำสั่งที่เหมาะสมกับเราได้ดวงตาของหลัวเฟิงทอประกายเขารู้สึกมีความหวังขึ้นในใจเทียนหลางวันนี้เป็นวันที่โชคร้ายของคุณ เรือนจำเยือกแข็งภายในตำหนักของหมาป่าสวรรค์เทียนหลาง เขาจ้องไปที่หลัวเฟิงขณะกล่าวเจ้าตัดสินใจได้แล้วกระมัง ถูกต้องหลัวเฟิงพยักหน้า ประเสริฐเช่นนั้นตอนนี้พวกเราเริ่มทำข้อตกลงกันเลยหรือไม่ หมาป่าสวรรค์กล่าวด้วยความตื่นเต้นเนื่องจากเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกลับไปยังเผ่าพันธุ์ของเขาตอนนี้เขาเป็นจักรพรรดิไร้เทียมทานแต่ยังคงตามหลังคนอื่นๆในระดับเดียวกันซึ่งเกิดจากการไร้ซึ่งสมบัติเขามีพลังมากพอและสิ่งที่เขาต้องการคือสมบัติที่เหมาะสมสักสองสามชิ้น หลังจากนั้นเขาจึงสามารถพัฒนาความสามารถในการต่อสู้และการป้องกันของเขาได้อย่างรวดเร็ว ตกลงหลัวเฟิงมองไปที่เทียนหลาง เป็นการตัดสินใจอันชาญฉลาดหมาป่าสวรรค์ยิ้มอย่างพึงใจและพูดว่าเจ้ามอบอุปกรณ์เชื่อมต่อพร้อมกับบัญชีไม่ระบุตัวตนมาให้ข้าเพื่อให้ข้าได้ตรวจสอบดูก่อน หลัวเฟิงขมวดคิ้วพวกเรายื่นหมูยื่นแมวจะดีกว่า หืมจะไม่กล่าวหนักไปหน่อยหรือหมาป่าสวรรค์เลิกคิ้วกล่าวหากข้ากับเจ้าแลกเปลี่ยนพร้อมกัน เมื่อถึงตอนนั้นหากบัญชีเชื่อมต่อไม่สามารถใช้ได้แล้วข้าจะทำเช่นไร หลัวเฟิงเหลือบมองไปที่เทียนหลางและเริ่มไตร่ตรองในใจเทียนหลางผู้นี้ค่อนข้างเป็นคนเจ้าแผนการหลัวเฟิงไม่มั่นใจว่าเขาจะถูกหลอกหรือไม่ ที่คุณพูดก็มีเหตุผล หลัวเฟิงพลิกมือนำคอมพิวเตอร์ควอนตัมออกมาก่อนจะโบกมือส่งมันให้ลอยขึ้นไป พลังงานไร้ลักเข้าห่อหุ้มคอมพิวเตอร์ควอนตัมเอาไว้ทันที เทียนหลางเต็มไปด้วยความตื่นเต้นขณะจ้องมองไปที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมช่วงแรกๆในขณะที่เขาถูกกักขังอยู่ในเรือนจำเยือกแข็งแห่งนี้เขามีสถานะอันต้อยต่ำทว่าบัดนี้เขากลายเป็นจักรพรรดิไร้เทียมทานแล้วซึ่งจะทำให้เผ่าพันธุ์ของเขามองเห็นคุณค่าในตัวเขามากขึ้น ยามที่เขากลับออกไปได้เขาจะได้รับการเลี้ยงดูจากเผ่าพันธุ์เป็นพิเศษการเป็นอัศวินจักรวาลคงไม่ใช่เรื่องยากด้วยความแข็งแกร่งอันไร้เทียมทานในระดับจักรพรรดิทันทีที่เขากลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาลเขาจะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ทำตามที่ข้าเคยบอกเอาไว้หมาป่าสวรรค์แค่นเสียงสูง เงาร่างสายหนึ่งพลันปรากฏขึ้นนี่คือสตรีที่สูงถึงเก้าเมตรมีรูปร่างใหญ่โตและมีปีกหกปีกอยู่ที่หลัง เจ้าขนายท่านสาวใช้ตอบด้วยความเคารพและยื่นมือออกไปคว้าคอมพิวเตอร์ควอนตัมเข้ามา หลังจากนั้นเธอก็เชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือน เทียนหลังมองดูฉากนี้อย่างตื่นเต้นโดยเหลือบมองที่หลัวเฟิงเป็นครั้งคราว ทางด้านของหลัวเฟิงที่เฝ้าดูอย่างเงียบๆเขาก็เชื่อมต่อกับจักรวาลเสมือนเพื่อติดตามทุกสิ่งเช่นกันอำนาจของหลัวเฟิงนั้นสูงมากเขาถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกระดับสูงของมนุษยชาติแล้วแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงที่สุดก็ตาม อย่างไรก็ตามในฐานะศิษย์สายตรงของผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลในปฐมของจักรวาลกอบกับฐานะอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดอำนาจของหลัวเฟิงจึงมีสูงมาก อันที่จริงหลัวเฟิงได้สร้างเครือข่ายท้องถิ่นส่วนตัวสำหรับบัญชีแบบไม่ระบุตัวตนขึ้นมาโดยเฉพาะ บัญชีที่ไม่เปิดเผยตัวตนนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามจริงๆแล้วก็จะมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นอย่างเช่นหากเล่นเกมเสมือนจริงก็จะเห็นผู้เล่นมีอยู่มากมายหรือสังสรรค์ในบาร์ตามท้องถนน ก็จะพบว่าคนในบาร์มีไม่น้อย อย่างไรก็ตามความจริงแล้วทั้งหมดนี้เป็นเพียงการจำลองเท่านั้นมีการจำลองสถานที่หลายแห่งในจักรวาลเสมือนอย่างน้อยหลัวเฟิงก็ไม่สามารถแยกแยะออกได้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาเพียงเท่านั้น วางแผนจะทำอะไรก็ทำได้เลยตามสบายน่าเสียดายที่พวกคุณอยู่ในเครือข่ายจักรวาลเสมือนส่วนตัวหาได้มีส่วนร่วมกับเครือข่ายจักรวาลเสมือนทั้งหมดไม่หลัวเฟิงคิด หญิงรับใช้นั่นเข้าเกมไปแล้ว เกมเสมือนจริงอันดับสามนี่คือเกมเสมือนจริงที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าสามสิบล้านปีหลัวเฟิงเฝ้าดูทุกอย่างเนื่องจากประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไม่มีที่สิ้นสุดและยาวนาน จึงมีเกมเสมือนจริงมากมายที่เล่นโดยผู้คนจำนวนมากเกมเสมือนจริงที่กินเวลายาวนานกว่าร้อยล้านปีถือเป็นเรื่องปกติตราบใดที่ใครคนหนึ่งสามารถหาเงินได้มากมายเกมก็สามารถดำเนินต่อไปได้ตามธรรมชาติ หืม เธอประกาศภารกิจฆ่าหัวภายในเกมเลยงั้นหรือ หลัวเฟิงค้นพบผ่านมอนิเตอร์ของเขาว่าหลังจากที่สาวใช้เข้าสู่เกมเธอก็โอนเงินจำนวนหนึ่งจากบัญชีทั่วไปในธนาคารอันดับหนึ่งของจักรวาลหลังจากนั้นเธอก็ประกาศภารกิจฆ่าหัวภายในเกมก่อนจะทำอย่างอื่นอีก สองสาม อย่างหลังจากอยู่ในเกมได้สักพักเธอก็ออฟไลน์ ภายในตำหนัก เทียนหลังมองไปที่สาวใช้เธอตอบด้วยความเคารพว่าเรียนนายท่านไม่มีการตอบสนองเจ้าค่ะ อะไรนะ นี่เจ้าเทียนหลังจ้องมองไปที่หลัวเฟิงดวงตาสีเขียวหยกของเขาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งเจ้ากำลังล้อเล่นกับข้าอยู่
หมายเหตุนะครับ คำว่าเทพสัตว์ร้ายนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้เหมาะสมควรใช้คำว่าเทพอสูรจะดีกว่านะครับ แต่ผมเลือกใช้คำว่าเทพสัตว์ร้ายตามฉบับดั้งเดิมในชื่อมหาศึกล้างพิภพ ที่แปลเอาไว้ถึงเล่มสิบสามนะครับ หากใครเป็นแฟนตัวยง หรือติดตามเรื่องนี้รวมถึงช่องผมมาตั้งตั้งแต่ตั้งแต่แรกนะครับ คงจะพอจำกันได้ว่า คำทุกคำผมพยายามใช้ตามแบบฉบับดั้งเดิมนะครับ เพื่อให้ฟังได้เข้าใจง่ายขึ้น ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอสูรกลืนภพแต่อย่างใดนะครับ ส่วนเรื่องสัญลักษณ์การหลอมรวมกฎการกำเนิดนะครับ ในนิยายมันจะมี การหลอมรวมกฎการกำเนิดทองคำและกฎกำเนิด กฎการกำเนิดอวกาศนะครับ ไม้และอวกาศ ดินและอวกาศ แสงและเวลา ลมและเวลา สายฟ้าและเวลานะครับ ซึ่งกฎการกำเนิดชั้นสูงที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ มันก็จะมีกฎการกำเนิดอวกาศนะครับ และกฎการกำเนิดเวลา ส่วนกฎการกำเนิดพื้นฐานนะครับ มันก็จะมีทองคำ ไม้ ดิน แสง ลม สายฟ้านะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะรวมกันได้ รวมกันได้ทั้งหมด แปด ประการนะครับ หรือ แปด ข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมในในชุมชนนะครับ ยังไงก็คอยไปอ่านกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ สนับสนุนสารอาหารกันเข้ามาได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเวลามานั่งแปลอีกเมื่อไหร่นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ